ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
คือคือจริงๆแม่นี่ก็ไม่ได้แอบสืบนะเพื่อน
ตรง
เพื่อนเพื่อนเชียร์มากโทรหาคุณแม่ตลอดเลยรู้ไหมว่าตอนนี้ลูกทำอะไรลูกอยู่ที่ไหนลูกยังไงเพราะว่าแม่ไม่มี Facebook ก้อยก็ไม่ให้แม่เล่น
มา
ก็ไม่เล่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้
กลัวว่าแม่ตาม
เล่นไลน์เยอะมาก
แม่กลัวแม่ตามแล้วแม่ไม่สบายใจเดี๋ยวข่าว
ไม่ได้ห้าม
มีความลับแตก
สบายใจ
ไม่
ความลับแตกแม่เล่น
ไม่ แม่แม่ก็ไม่ถนัดด้วย
แม่ไม่เล่น Facebook แต่แม่มี ไอ จี
ไม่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 มี
ไม่
แบบแต่คุณพ่อมี Facebook เออแต่ว่าพ่อเล่น Facebook เพราะว่าคือบางทีเนี่ยเราเรามาหาคุณพ่อคุณพ่อไม่อยู่นะพ่อไปไหนอ้าวไปกาฬสินธุ์ว่าอ้าวพ่อไปไหนพ่อไปดูสวนอินทผลัมเขาปลูกอินทผลัม
ที่ไหนพ่อ
ที่กาฬสินธุ์
ครับพ่อเขาเป็นที่กาฬสินธุ์
ใช่ก็คือที่บ้านเกิดเขาเขาก็แบบพอตั้งแต่เขาเริ่มทำทำอินทผลัมเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็แบบเปิด Facebook แล้วก็แบบโพสอะไรอย่างเงี้ยคือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เขาทำมาค่อยๆโตค่อยๆสำเร็จ
ใช่
อันนี้
ช่วง
นี่ปลาสลิดหรืออินทผลัม
เออไม่เคยไม่เคยรู้เลยอ่ะ
อินทผลัมที่เขาแกะ
ให้คุณพ่อ
ดู
คือตอนนี้ความสบายใจของหนูคือพ่อพ่อมีกิจกรรมที่ทำ
วิธี
ใช่ค่ะ
วิธีแต่ง
พ่อมีแบบสุกๆไหมล่ะเราบอกกินกัน
อ่า
อ่ะแต่วันนี้ขอบคุณ
พ่อไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวส่งพ่อก่อน
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่มากๆ
ครับ
เดี๋ยวเราขอให้พ่อไปเตรียมก่อนจะลองชิม
ได้
เอออยากชิม
อยากชิมอยากชิม
พ่อบอกไปเลยว่าขายที่ไหนอะไรยังไงอ่ะเล่าสิ
สวนธงชัยอินทผลัม
สวนธงชัยอินทผลัม
ธงชัยอินทผลัมชื่อคุณพ่อ
พ่อแม่ก็ไปกันบ่อยๆ
ใช่
มีพ่อไป
พ่อไป
ทุกเดือน
นี่ขับรถไปเองหรือนั่งเครื่องไป
ไม่นั่งเครื่อง
นั่งเครื่องไปนะ
พรุ่งนี้ก็ไปแล้วเนี่ยบ่ายสอง
พรุ่งนี้
โอเคขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรามีของขวัญให้บ้านนี้ด้วย
ครับ
กำลังจะสร้างเรือนหอกันอยู่พอดีนี่พี่เลยมีของขวัญมามอบให้ถือว่าเป็นของขวัญย้อนหลังวันแต่งงานเลย
เยี่ยมเลยขอบคุณมากนะคะ
นี่เลยมอบให้น้องก้อยกับพี่ตูนนะครับ Air Carrier Color Smart ครับเขาเจ๋งตรงที่สามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้ด้วยหน้ากากผ้าแบบนี้นะครับ
อันนี้คือลายลายเขาเหรอ
คืออยากได้เรียบๆหรือว่าอยากได้ลวดลายแบบไหนก็ปรับให้เข้ากับโทนบ้านเราได้ง่ายๆเลยแล้วจะบอกว่าเป็นผ้าจริงๆนะน้องก้อยเป็นผ้าจริงๆสามารถแบบว่าทำความสะอาดได้ไม่ใช่พลาสติกนะ
ที่สำคัญรุ่นนี้พิเศษนะครับคือไม่ได้ปล่อยลมมาปะทะตัวโดยตรงนะคืออย่างนี้แล้วก็เย็นสบายเหมือนกับเหมือนกับมีลมมาสัมผัสเบาๆอ่าเขาจะปล่อยอย่างนี้แล้วลงอย่างนี้อ่าแต่เย็นฉ่ำ
เออไม่ระคายผิวเนาะ
ถูกต้อง
เยี่ยมเลยขอบคุณมากค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปตรงสระว่ายน้ำกันหน่อยเนาะ
ได้เลย
ไป
สระว่ายน้ำที่พ่อแม่ว่ายจริง
ว่ายตลอดค่ะแล้วก็หลานๆเพราะทำไว้จริงๆคือให้เด็กๆใช่แล้วก็
ครัวซองอบกี่ชั่วโมงหกชั่วโมง
อยากกินแล้ว
นี่นานมากเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะคะ
อันนี้ตอนนี้เหมาะกับ afternoon tea ค่ะก็ต้องอยากกินกับครัวซอง
ทานได้แล้วเหรอได้ยัง
นี่มาแล้ว
ตายแล้วคนเสิร์ฟครัวซอง
ว้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟมาเองเลยเหรอคะ
คุณตูนนั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ดูดี
เชิญคนเสิร์ฟ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เชิญนั่ง
พี่ตูน
นั่งได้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 
แล้วแต่จะนั่งตรงไหนก็ได้
ชอบการเสิร์ฟ
พี่ตูนเดี๋ยวนะเขามีกันหกเขามีห้าหกคนทำไมเอามา
เอามาแค่นี้พอแล้วเพราะเดี๋ยวเราแบ่งกัน
พี่มดดำไดเอทอยู่
ไม่เห็นแป้งไม่ได้เลย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอาถามอาการไม่สบายก่อน
เออเป็นยังไงบ้าง
ต้องเหมือนใช้เวลากายภาพแล้วก็ฟื้นฟู
ครับ
แต่ว่าก็กำลังใจดีเคยเป็นอาการนี้มาสิบปีที่แล้วแล้วเคยหมอนรองกระดูกเลื่อนทีหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็พอเป็นอีกเราก็เลยเหมือนแบบรับมือกับมันได้ได้ดีขึ้นแล้วก็แต่เป็นหนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
หนักถึงขั้นไหนอะคราวนี้
อ่อนแรงครับ
อ่อนแรงหรือว่ามือไม่มีแรง
ใช่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ครับ
คือนิ้วยังขยับไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในแบบที่ที่มันเคยเป็น
ไม่เป็นไรแต่กำลังใจดี
ครับครับ
ไม่หรอกเพราะว่าแต่แต่โบ๊ทโบ๊ทวิบูลย์นันท์
ครับ
เคยเป็นแล้วก็หายปกติเลยจำได้ไหมรูดซิปกางเกงทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะเออแต่ว่าหายละ
คืออาการเดียวกันคือหมอนรอง
เหมือนกันเลย
ครับ
ที่คอใช่ไหมหมอนรองกระดูกคอใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ด้านหลังค่ะ
นั่นแหละ
แต่ไม่ได้มีผลกับเสียงอะไรใช่ไหม
ที่เสียงเสียงไม่มีครับ
แค่เสียงเบาธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้ว
เห็นเขาบอกว่าหลังจากที่แต่งงานกันจริงๆแล้ว ก้อยบอกว่ายังไม่มีเวลาทำอะไรเลยคือก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเอ่อพอแต่งงานเสร็จเราก็ลงไปไปฮันนีมูนกัน
ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตแล้วก็พี่ตูนก็เริ่มมีอาการตั้งแต่ช่วงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วพอกลับมาที่กรุงเทพก็เข้าโรงพยาบาลเลยก็อยู่ไปเลยสิบห้าวัน
ครับ
ครับแต่จริงๆปวดมาตั้งหลายเดือนก่อนแต่งงาน
ก่อนแต่งงาน
ใช่มันจะปวดแบบบางคืนมันต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันมันปวดมาก
แล้วพี่ตูนจะมีอาการแบบอยู่ๆก็นิ้วล็อกอ่ะคือไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแบบชาวร็อกนะ
นิ้วล็อก
นิ้วนิ้วล็อกคือกำลังทำอะไรอยู่เอาเหรอ
ไม่กล้าเล่น
กำลังทำอะไรอยู่ก็จะแบบเอ๊ะแบบอุ้ยมือแบบมือล็อก
อย่างเคยเคยเล่นกีตาร์บนเวทีนะครับแล้วก็จับคอร์ดแล้วก็นิ้วก็ล็อกอยู่อย่างนั้น แล้วก็ต้องบอกคนบนเวทีว่าแบบขอโทษครับผม
ผมนิ้วล็อก
ผมนิ้วล็อกแล้วคนแล้วคนก็แบบแล้วก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับคือคือเราก็ชูให้เขาเห็นว่านิ้วตอนนี้นิ้วมันแบบกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วคือ
ดีนะที่เป็นนิ้วนั้น ล็อก เราจะชูนิ้วอื่นก็
ครับ
แล้วแล้วสาเหตุของของคุณตูนมันเกิดจากอะไรฮะ
ผมว่ามันก็จากไอ้หมอนรองกระดูกด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนกล้ามเนื้อมันก็เหมือนเริ่มเริ่มใช้งาน
ยกของหนักออกกำลังกายนอนผิดวิธีนั่งผิดวิธีทุกอย่าง
คุณหมอบอกมันมันเกี่ยวหมดเลยเกี่ยวหมดเลย
เกี่ยวหมดเลย
เกี่ยวหมดเลยครับ
พี่ตูนเคยโยคะไหมคะ
ยังไม่เคยมีมีมีแต่คนแนะนำว่าว่าไปโยคะแล้วมันจะช่วยทำให้เราได้
ดีขึ้น
มา stretching
เดี๋ยวแนะนำ
เดี๋ยวค่อยแนะนำต้องถามว่าหลังจากแต่งงานแล้วหลังจากแต่งงานปุ๊บแล้ว เขาบอกคู่นี้ยิ่งสวีทสวีทสวีทเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลยจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องถาม
เห็นก้อยเห็นเขาจะมีคำหวานๆทุกเช้า
ก้อยช่วยบอกพี่หน่อย
สำสำหรับก้อยนะคะก็ว่ามันมันมากขึ้น คือปกติพี่ตูนเขาจะเป็นคนเรียบๆแบบสม่ำเสมอแต่ว่าพอพอแต่งงานแล้วเหมือนแบบ ไม่รู้อะไรพี่ตูนแบบโอ้แบบบางทีมันมีช็อตที่เราแบบว่าหรอหรออะไร
ตัวอย่างอยากอิจฉา
เอออยากเสพอ่ะ
ครับครับขอเล่าเรื่องตลกอันนึงที่ผมสังเกต
อุ้ย
แต่มันมันอาจจะไม่ได้
เตรียมเตรียมขำเลยอะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ